ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาถล่มร้านแตกผมไม่ได้มาคนเดียว เจนแรกคือเป็นอาจารย์เราแล้วก็จะเป็นเจนใหม่เจนนี้คือวัยกำลังแบบแม่งฮึกเหิมก้าวข้ามผ่านความตายอย่างผมไปแล้วแล้วเกินผมไปแล้วคือฝีมือเขาผมบอกเลยนะผมไม่ได้อวยนะเขาคือเบอร์หนึ่งของไทย
อืม
จ๊อบปูเคี้ยวไปข้างในอ่ะมันจะมีเส้นปูอยู่
ใช่ครับดีมากครับ
มึงยังไม่กินนะเอาไป
ผมยังไม่ได้กินเลย
อันนี้แต่ละคนอยู่ปริมาณประมาณไหนคะครึ่งยัง
คุณอย่างนี้นะ
ครึ่งครับครึ่ง ครึ่งคอ
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับวันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตั้งใจจะพาคนดูทุกคนนะฮะมากินติ่มซำบุฟเฟ่ชื่อร้านหมู ปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่ไม่ได้แค่มีแค่ติ่มซำอย่างเดียวเขามีเป็ดปักกิ่งอะไรอะไรผัดไทยอะไรนะ
ผัดไทยไข่ป
ผัดไทยูไข่ปู
ผัดหมี่ฮ่องกงปูอะไรเงี้ย
ผัดหมี่ฮ่องกงสองร้อยเก้าสิบเก้าถึงหกร้อยเก้าสิบเก้า หกเก้าเก้า หกเก้าเก้าการกินบุฟเฟ่หกเก้าเก้าก็ถือเป็นราคาปกติของทุกวันนี้ยังไงก็คุ้มแต่วันนี้จะบอกเลยถล่มร้านแตก
เฮ้ยทำไมอ่ะวันนี้
ผมไม่ได้มาคนเดียวผมไม่ได้มาคนเดียวเจนแรกคือเป็นอาจารย์เราแล้วก็เจนเราก็คือกำลังจะตามอาจารย์ไปลงลง
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็จะเป็นเจนใหม่เจนนี้คือวัยกำลังแบบแม่งฮึกเหิมก้าวข้ามผ่านความตายอย่างผมไปแล้วแล้วเกินผมไปแล้วคือฝีมือเขาผมบอกเลยนะผมไม่ได้อวยนะเขาคือเบอร์หนึ่งของไทย
เฮ้ย
จานจานอย่าอย่าดูผมเป็นไม่มีการเซต
โอ้ยอันนี้รุ่นอาจารย์
นี่จานผมเห็นไหมหลวงเอหลวงพี่กาโตะไหม ใส่
สวัสดีครับ
ใส่ พี่ฮัทอย่าทำเราออกกันบ่อยแล้วแหมถ้ามันถ้าถ้ามันก็บอกสวัสดีครับทำไมเขาคือหนึ่งนักกินนะครับที่ผมดำเนินชีวิตและถือแบบอย่างของเขามาเป็นต้นแบบชีวิตของผมจนทุกวันนี้ผมก็ใกล้จะตัดขาอะไรตามเขาแล้วแหละโรคภัยก็เริ่มรุมหาแล้ว
ไม่ อ่าตอนนี้ตอนนี้ขออนุญาตก่อนได้ไหมเปลี่ยนแมสให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ ทำไมอะพี่
เหม็นปากตัวเอง
ไม่พี่ถอดได้เราตรวจ เอ ที เคแล้ว
โอเคเอาตรวจแล้วตรวจแล้วครับผมผม
เราตรวจเอทีเคแล้วเราตรวจ เอ ที เค แล้วไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราไปใส่ตอนเข้าร้านแล้วก็ไปนั่งร้านปิด
อ่า อ่าใส่ใส่ตอน
อีกคนรอนานมากแล้ว
อีกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าโนหนึ่งอะคือใครอ่ะผมบอกมาเลยมานัดมานี่มามันผมไม่
ครับผม
เออ
อยากไปมา นี่เออมานี่มานี่มานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ หลายๆคนเนี่ยรู้จักแนทอยู่แล้ว
อืม
รู้จักแนทแนทพิสูจน์ตัวเองมาเยอะแล้วในในหลายๆเทปแนทมาเปิดช่องใหม่พี่ฮัท
ใช่
อ่า
ชื่อแน
ครับผม
ช่องอะไร
ทสโตนี่
แนทสโตนี่ครับใช่ครับ
โอ้
เห็นไหมเขาเรียนแบบคนที่เป็นโนหนึ่งของ
ผม แมทสโตนี่
แมสโตนี่
อ๋อเหรอ
เลยเอาชื่อตัวเองมาคือไม่มีหัวคิดแล้วแหละมึงพูดเล่นพูดเล่น
ใช่ครับ
พูดเล่นพูดเล่นคือเอาชื่อตัวเองมาแบบแนทสโตนี่เอ้ยมันมันเข้าใจได้พี่มันเข้าใจได้คือไปดูช่องเขาได้แนทสโตนี่นะ
อ๋อ
ครับ
ผมขึ้นไว้ให้อันนี้ขอเกริ่นนิดนึง
เออ
รู้ไหมตอนคลิปแรกของแนทแนทกินพี่นัทพี่นัทที่ยังไม่ดูใช่ไหม
กินอะไร อ่ายังไม่ได้ดูไม่ดู
แนทเซอร์ไพรส์บอกว่าอยากจะเป็นนักกินจุต้องกินน้ำแก้วหนึ่งตอนแรกก็ดูเปิดคลิปมาเฮ้ยเฮียน้ำแก้วหนึ่งเอ้ยเฮียมึงมึงบ้าป่ะเนี่ยเราดูไปเรื่อยแม่งหยิบแก้วอย่างนี้มา แก้วอย่างนี้มาเลยนะแล้วมันก็กินพอกพอกพอกนี่การฝึกของนักกินจุมันเป็นอย่างนั้นจริงนะก็ทำให้ดูกับทำคอนเทนต์จากน้ำแก้วเดียวคือแก้วใหญ่นะพี่จะลบเทปนั้นออกไปก่อนจะไปกินติ่มซำกัน
ครับผม
พี่เตรียมแก้วไว้ให้แนทเรียบร้อยแล้ว
เตรียมมาพี่
เรียบร้อย
แบบไหนพี่แก้วแก้วพี่
นี่แก้วนี้
โอ้
ฮะใช่หรือเปล่าพี่
เอ๊ะ
เห็นไหมเห็นไหมกูกู
อันนี้
นี่แก้วนี่แก้วเหรอ
กู เห็นไหมรู้ยังเห็นไหม
นี่แก้วเหรอ
อันนี้แถวบ้าน
เออ เจ้าเนี่ยเด็เออ
อ๋อแล้ว รู้ยังว่าทำไมเหตุผลพี่ก็เฮ้ยยังไม่ต้องเปิดตรงอื่นเปิดตรงนี้เพราะมันมีอันนี้ให้เล่นขอสักดอกนึง
โอ้ย
อันนี้เรียกแทงน้ำครับแถวบ้านผมอะ
เออ
ไม่เรียกแก้ว
แนทกับพี่ฮาร์ทหิวแล้ว
หิวยัง
หิวพี่
ยังไม่ได้กินเลยนะ
ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยครับวันนี้
เรื่องของมึงไม่เป็นไรเอาไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าว
พี่
เอาไปไป
พี่ก็ออกมาเมื่อคืนหมดแล้ว
เรียบร้อย เฮ้ยพี่ฮัทพี่ฮัทเมาอ่ะอันนี้ผมแอบขอโทษทางร้านไปนิดนึงผมจะชดใช้ค่าเสียหายให้
อืม
ตามจำนวนที่ผมจะกินแต่
เงินในบัญชีพี่จะพอหรือเปล่า
น่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ใครยืมได้นะ
เฮ้ย
เขียดโดเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันดันว่าเขาจะเป็นไงครับไป
ครับผมครับผม
แต่ถามว่าแนทกับพี่ฮัทตอนเดินเข้ามาที่ร้านเฮ้ยกินอะไรกันดีวะพวกเรา แล้วก็นั่งเปิดเปิดอ่ะพี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะโยนให้เขาไปแบบนี้
ทั้งเล่มทั้งเล่ม
คือทั้งเล่มคือทั้งเล่มแล้วเขาก็ยกมาแบบนี้นะครับ
เออ
คือเขาต้องบอกว่าร้านหมูปูเนื้อติ่มซำเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบบุฟเฟ่เนี่ยเขาจะมีอยู่สาม สามราคาเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
ระยะเวลาทานชั่วโมงครึ่งแล้วอันที่สอง สามร้อยเก้าสิบเก้านี่ทานได้ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันส่วนโกลโกบุฟเฟ่เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้คือเป็นตัวท็อปของทางร้านเขาพี่อาชอบไหมตัวท็อป
อ่า ชอบชอบ
ชอบตัวท็อปใช่ไหม
ตัวตองยิ่งดีใหญ่
แนทชอบไหมแนท
ก็น่าน่าจะดีครับ
โอ้โห
ไม่เคย
สาบาน อันนี้ก็คือโกบุฟเฟ่เนี่ยทานได้สองชั่วโมง
อืม
มาผมก็เลือกอันนี้อันนี้มีเป็นห้าสิบเมนูเนี่ยก็ดูนะคือผมสั่งมาทั้งเล่มแล้วกินเลยดีกว่า
โอ้ ใช่
แต่วันนี้คือเราจะไม่ทรมานแนทเหมือนที่แนทกินปกติแนทเขาจะกินเป็นสายแบบ
อ่า
power ทำสถิติที่คนเหนือคนกิน
ใช่
อ่าแต่อันนี้เรากินแบบธรรมดาเรื่อยๆคุยกันอ่ากินเลยน้องไป
ได้
จัดไปครับ
ไป
ได้
ผม
กินดีกว่าไปฮะ
ครับอุ่นเริ่มอะไรดีเนี่ย
เนี่ยพอมันมีหลายอย่างพี่ก็เรื่องมากเห็นไหมตอนพี่ไปยืนที่ตู้ไม่เห็นพี่เรื่องง่ายอย่างนี้เลยพี่
อ๋อก็มันมีเบอร์ตองเห็นชัดไง
<laughs> เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อ่ะเอานี่ก่อน
อันนี้อะไรเป็นปักกิ่งเหรอเฮ้ยนี่นี่นี่คู่นี้นี่ผมกำลังห่อเป็ดปักกิ่งอยู่ครับคุณแล้วหนังนี่กรอบอยู่นะฮะ
นี่ มานะครับ
อืม คือจริงๆแล้วชีวิตของนักกินจุเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินเหมือนในเทปกันทุกมื้อนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะเขาก็กินข้าวกันปกติเนี่ยแต่อาจจะเยอะกว่าคนปกติหน่อยก็อย่าง
ครับ ใช่ครับ
ใครกินประมาณ
อ่ะอย่างพี่ฮัทถ้ามื้อปกติพี่ฮัทกินยังไง
สองจานอย่างน้อย
อืม
อ่าสองสามประมาณนั้น
เห็นป่ะ นี่นะอยู่บ้าน
จะกินวันละมื้อถ้าไม่มีถ่ายนะ
อืม ถ้าไม่มีถ่ายกินวันละมื้อ
ใช่ ใช่แต่ถ้ามีถ่ายผมจะไม่กิน
มันแล้วแต่ทิศของคนอย่างแนทเนี่ยก่อนก่อนจะถ่ายเทปอ่ะเขาจะเลือกที่จะไม่กินอะไรเลยแต่อย่างผมอ่ะไม่ได้คือผมต้องก่อนถ่ายเทปต้องกินให้เยอะมามื้อนึงก่อน
อ่าครับ
เนี่ยเนื้อเนื้อปูนะให้ดูเนื้อปูนะดูได้นี่เนื้อปูนะ
มันเป็นก้อนๆเลยอ่ะ
อยู่กันมาก่อน หมดยัง
ไล่ออกไปเลย
การเริ่มกินจุตั้งแต่เมื่อไหร่นี่บอกให้คนดูรู้
ประมาณยี่ ยี่ยี่สิบยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
กำลังวัยรุ่นเลย
โอ้
ตอนนี้จำจำได้เลยแข่งแข่งกินเอ่อมีงานแข่งกินที่ห้างหนึ่งแล้วก็พี่มันแข่งกินกล้วยกล้วยหอมไง
เออ อืม อืม มีรางวัลไหม
มีมีรางวัล
กี่บาทกี่บาทตอนนั้น
หมื่นหนึ่งเลยนั่นน่ะ
โอ้แข่งกินกล้วยหอมรางวัลเริ่มต้นจากรางวัลหมื่นหนึ่งเป็นไงไหมครับ
อ่า ชนะวันนั้นพี่กินไปยี่สิบสี่ลูกอ่ะ
เชียโด
เราได้ฝึกไปก่อนไหมหรือว่า
ไม่เลยไม่เลยคราวนั้นคราวนั้นงานงานแรกเลย
อันนี้หมดไปแล้วนะเราให้เคลียร์นะ
ก็คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่จุดเริ่มต้นเลย
ครั้งแรกก็อายุยี่สิบแต่ว่าเริ่มเริ่มกินก็อายุสิบเก้า แล้วเริ่มมากินตอนนั้นคิดตอนที่เริ่มอยากเริ่มกิน
ประมาณ ยี่สิบสามยี่สิบสี่พี่
เงาะไวใกล้ๆกัน
พี่พีชไปแรกคืออะไร
ครั้งแรกขนมจีนนครศรีธรรมราช
เราฝึกไปยังตอนนั้นอ่ะ
ไม่ฝึกครั้งแรกก็ไปเลยแล้วอย่างแนทเริ่มเลยอะไรอะไรอันแรกเลยที่เริ่มแบบกินแบบฝึกเลย
ผมแข่งชนะครั้งแรกก็เป็นเบอร์เกอร์ครับผม
เฮ้ย
เบอร์เกอร์ยักษ์
ที่เชียงใหม่
ใช่ที่เชียงใหม่
มีรางวัลไหม
มีครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ่อรู้สึกว่าห้าพันหรือหมื่นจำไม่ได้
อ่าเนี่ยเห็นไหมว่าการแข่งกินเนี่ยคุณอย่าคิดว่ามันง่ายนะเพราะรางวัลเนี่ยมันจะอยู่ที่ห้าพันหมื่นหนึ่ง
สูงมาก
ไม่ได้สูงแต่คุณลองคิดสิ่งที่คุณลงทุนไปกับร่างกายคุณนะมันสูงกว่ามูลค่าพวกนี้นะ
ใช่ครับ
พี่ได้รับรางวัลมาเยอะ
อืมรางวัลเป็นเงิน
เบาหวานความดันไขมันในเลือดมาหมดเลยเนี่ย รางวัลชีวิต
อ่ะแชร์เทคนิคไอ้นี่ไหมกินบุฟเฟ่
ไออาร์เทคนิค
กินบุฟเฟ่ยังไงให้คุ้ม
แนทแชร์ประสบการณ์ของแนทดีกว่า
ต้องกินให้ได้เยอะๆครับ
เออ
ฝืนมันเข้าไป
เฮียนักเห็นป่ะนักกินที่จริงไม่มีอยู่จริงในประเทศมันเป็นนักฝืนกันหมดนะครับ
เดี๋ยวนะ พี่อะกินกินให้อร่อยพออร่อยเสร็จของอร่อยปุ๊บมันก็กินได้เยอะกินได้เยอะ
อืม
อ่า
พี่พีก็เหมือนกันกินของที่ชอบ
กินของที่ชอบกินให้อร่อยแล้วเดี๋ยวมันเยอะเองแต่ถ้าแข่งอ่ะพูดตรงๆกล้าพูดแล้วนักแข่งทุกคนกล้าพูดของแข่งไม่มีอะไรอร่อยครับผม
ได้ อ่า อ่า
เขาไม่เอารสเนาะ
แต่ว่า
ไม่เอารสเอาเยอะอย่างเดียว ถามแนทว่าเฮ้ยทำไมแนทถึงหายไป
ครับ
แนทบอกแม่งไม่มีแรงจูงใจไงมันเหมือนแบบผมทำมาสุดแล้วพี่
แต่ว่ามันไม่มีทางไปต่อ
สุด เออมันไม่มีทางไปต่อเออเนาะแนทก็เลยแบบแม่งไม่มีความท้าทายแนทเลยหยุดทุกอย่างครับหยุดที่จะพัฒนาต่อทั้งที่แม่งตอนที่มันพัฒนาสุดอะผมยังนั่งมองเลยโหคนแม่งขนาดนี้ผมถึงบอกเลยผมถึงยกให้มันเป็นโนหนึ่งไงมันหยุดไปมันไปเล่นกล้ามทำไมถึงจะพัดจะผูแม่งไปเล่นกล้ามวะ
มันยังไม่มีอะไร ใช่ครับ ใช่ ครับ ผมเคยเล่นอยู่แล้วพี่กล้าม
ดีนะพูดถึง
ดีครับดี
อ่ะเออใช่ใช่
อะไรของพี่เนี่ย <laughs> ผมผมก็ไม่ทันเลยตกใจเลย
ต่อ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 
ก็นั่นแหละครับประมาณนั้น <laughs> พี่ขึ้นมาแบบนี้ผมลืมหมดเลย
เล่นเล่นเล่นเพราะอะไรเพราะอะไรมันจะไปถึงครับอยู่ดีหันไปเล่นกล้าม
อ๋อเคยเล่นอยู่แล้วพี่แล้วก็อยากจะกลับไปเล่นแค่นั้นแหละไม่มีอะไรทำพอผมไม่ได้กินแล้วผมก็เลยหาอะไรทำไงพี่
อืม อืม อืม
ใช่
เล่นจนสุดเห็นว่าผมแล้วเด็กคนนี้ทำอะไรทำสุด
ใช่ใช่
อื ม
แต่วันนี้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว comeback เขาถึงมาเปิดช่องใหม่ชื่อ Nat Stony ก็อร่อย รสชาติเป็นไง
เอออร่อยหมดเลยครับผม
เอาอย่างนี้เลย เห็นป่ะผมบอกแล้วนักแข่งกินแม่งไม่ต้องรีวิวอะไรอะมันคือลิ้นจระเข้อ๋อเออดีชอบใจอร่อยดอกปูเคี้ยวไปข้างในอ่ะมันจะมีเส้นปูอยู่
ใช่ครับดีมากครับ
มึงยังไม่กินนะมึงเอาเอาไป
ผมยังไม่ได้กินเลย
ค่ะชอบกินอาหารอะไรคะ
ชอบญี่ปุ่น
อาหารเหรอ
อาหารอาหารสิอะไรเราก็ต้องคุยเรื่องอาหารก็ต้องอาหารสิ
เอออย่างนั้นนั้นชอบอาหารอะไร
จริงๆผมชอบชอบขนมปัง ผมชอบพวกพิซซ่าพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เพราะว่าสูงขาวยาว
หุย
หยอกหยอกหยอกครับหยอก ดูดิดูที่ส่งมาให้ผมดิท่านผู้ชม
กลับตะกี้มึงพูดอะไร
ไอ้ขนมปัง แต่ไม่ใช่ซาลาเปาดิ
พี่นัทกินเยอะ นี่คือเป็นระดับอาจารย์นะ อืม
อีกหน่อยก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่เนาะ หยอกหยอก บริจาคร่างกาย พี่ทำเรื่องไว้ยัง
ทำมาแล้ว
เพราะว่าจริงแล้วถามว่าแนทกินเก่งมาตั้งแต่ต้นเลยไหมไม่จริงนะแนทมันฝึกนะ
จริงครับอันนี้เรื่องจริงผมไม่ได้เป็นคนกินเยอะมาก่อนครับ
เนี่ยมันฝึกนะ อืมเนี่ยฝึกเอา
แต่ว่าเห็นพี่พีทกับพี่โอ๊ตแล้วเท่แล้วก็แบบ
อืม
ไปฝึก
อืม
ใช่
ที่ที่จะรักการกินพอบอกแล้วอยากกินเยอะอยากไม่อ้วนมันไม่มีจริงกินแล้วต้องออกกำลังกายดูแลสุขภาพอันนี้นะครับผมสอนจริงๆจังๆเลยนะเนี่ย
อันนี้แต่ละคนอยู่ปริมาณประมาณไหนคะครึ่งนึงยัง
คืออย่างนี้นะ
ครึ่งครับครึ่ง ครึ่งคอ ผมไม่ชอบกินปลา
ทำไมอ่ะ
แต่กินได้แต่แค่แบบถ้าเลือกไอ้ไม่ชอบที่สุดก็คือจะเป็นปลานะครับ
เห็นไหม
ส่วนตัวผมนะ
คล้ายกัน
โอ้แสดงไม่ฉลาด
ใช่พี่ผมเลยโง่ทุกวันเนี้ย
พี่ฮัทเหรอไม่ชอบ
เอาแบบเอาของที่เราไม่ชอบพี่
ไม่ชอบมึงอะไร
ใครใคร
ไม่ชอบมือกัน
เฮ้ยจ่าเล่นกูอ่ะ อุ้ย
โอ้ย เผ็ด
โอ้
โอ้
ผมบอกตรงว่าผมไม่ไม่ฝืนวันเนี้ย ไม่เท่าไหร่ผมบอกเลยเฉยๆมาก
ธรรมดา
ยังไม่ครบอีกเหรอ
อ๋อพี่เขาเพิ่มมาให้อย่างละหนึ่งอย่างละสองสาม
อืม
อืม
เฮ้ยเคยกินแบบเหมือนจะตายอะไรเงี้ยมีนะกับพี่ฮัทมีอะไรมั่ง
มีพอแต่กินไปถึงแล้วจุดหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
มันแย่หมดทุกเมนู
ทุกทุกคนเป็นนะ
คือมันรู้สึกมันรู้สึกแบบ
ทุกคนเป็น
อืม
ขอแลกซาลาเปาข้าวโพดหน่อยครับ
ไม่กินผักเหรอ
ไม่ใช่ผมกินครับพี่ผมกินมาสี่อันแล้วครับเนี่ย
มัน
ผมเออเป็นสวนแล้วข้าวโพดอ่ะ
เห็นไหมผมเปลี่ยนให้ของเขาแบบไม่ใช่คอนเทนต์ที่เขาทำอ่ะแล้วมากินเรื่อยๆอ่ะมันมีความสุขกว่าไหม
ครับใช่มีความสุขกว่า
อืม มันมีความสุขกว่า อีกเซตนึงก็มาลงนะฮะแล้วก็
ครับผม
อ่ะกินเถอะ อ่ะกิน
อืมอร่อยมาก
หอยจ้อใครไม่ได้ยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้เนี่ย
ผมก็กินหนึ่งอัน อืม
อร่อย
อร่อยมาก
ครับพี่
น่าขอบคุณครับ
บอกมากูไปแล้วไม่ได้กิน
ปาดปาดหน้ากันจนเห็นเนี่ยนะ โอ้โห
เดี๋ยวผมไม่ได้กิน
หนังกรอบ
หนังกรอบแป้ง
ต้องบอก น้ำจิ้มดีไม่จริงแค่นี้มันก็คุ้มมากแล้วอาหารที่มาโต๊ะที่เป็นจานเดี่ยวๆเนี่ยเขาก็เก็บไปเยอะแล้ว มันก็คุ้มมากแล้วไหนจะอันนี้จริงๆโคตรคุ้ม
ปูมันแพงอยู่แล้วเนาะ
อืม นักกินหน้าใหม่ครับที่รู้ว่าตัวเองกินเยอะกินจุไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนของคุณนะครับเพียงแค่คุณมี character หรือว่าคุณเป็นตัวเองพอไม่ต้องแบบเก่งมาจากไหนแค่มีความสามารถมาเดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์การแข่งกินซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีว่ายังไงเตรียมตัวให้พร้อมฝึกกระเพาะของคุณไว้ไม่จำกัดอายุ
โอ้ยอย่างนั้นพี่ต้องไปเปลี่ยนหน้ามา
แต่สุขภาพดีอะไรประมาณ
อ่าขอให้สุขภาพดีด้วยแล้วก็ ไม่จำกัดเพศ เฮ้ย มึงอะ
โดนไง
เฮ้ยต่อยหน้านะ
โดนโดนแล้วเนี่ย
คิดดูครับอาหารเสิร์ฟไม่ทันพวกผมอะ เฮ้ย
มีความเก่ง แต่มันเป็นคนแบบนี้ไม่ได้คิดอะไรนะอย่าไปหมั่นไส้มันนะไม่ได้มันเป็นคนแบบนี้ครับ สนุกสนุกนะ
สั่งให้แน่หน่อย ลาวาติดปะ
เอามาอีกห้าครับผม
อย่าอย่าอย่าเก่งไป บอกด้วยวันนี้ถามว่าคุ้มไหมพี่ครับ
โอ้ย
ไม่เท่าไหร่นะผมว่า หมายถึงร้านเนี่ยไม่น่าจะได้อะไรเลย
ร้านไม่เท่าไหร่ใช่
ไม่น่าจะได้อะไรเท่าไหร่เลยร้านอะ
ออกไม่น่าจะเหลือแล้วแล้วไม่น่าจะเหลือตังค์เท่าไหร่แล้ว
ไม่น่าไม่น่าคุ้มแล้วตอนเนี้ยเจ้าของร้านเนี่ยไม่น่าคุ้ม
อะไรมาแน่
อะไรเอ่ย
อะไรมาเนี่ย
ไม่อยู่เดี๋ยว คร
ครับโอ้ดีครับผมมาแล้วมาแล้วถึงเวลาแล้วพวกเรา
ับ
ตอนนี้เขาไปไล่พิเศษจากร้านอื่นอยู่
เหรอไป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 กินแล้วเหรอ
มาใหม่ๆโคตรกรอบ
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ
ดีไหม
โอ้
อืม ดีจริงๆว่ะ
อร่อยมากเลย
มันดีว่ะ
อันนี้ผมให้แบบ number one ของร้านเลยนะ
ใช่ต้องกินร้อนๆนะ
อืม
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เหมือนเรายังไม่ได้กินอะไรอ่ะพี่ พี่รู้สึกไหม
มันทุกอันเหมือนเหมือนจานแรกมัน
เออ
นี่เขามาลงอีกชุดนะ
เดิน
แต่กี้แนทแนทบอกว่าพูดอะไรนะ
เดินเข้ามานึกว่าแบบทัวร์จีนลงอ่ะแบบ
แนทบอกว่ามองตรงนี้นึกว่าทัวร์จีนลงยับ
ยับมาก เออคือแบบข้างหลังแบบ
กินกันยับเลย
โอ้ยเยอะมาก
เออแล้วนี่เขาทำไปแล้วเริ่มรู้แล้วไม่เอาผักมาให้เราแล้ว
ใช่ไม่ไม่ไม่มีผักแล้วไม่มีผัก
มาเดี๋ยวกูกินด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่มีพี่พีทกินด้วยครับ
เดี๋ยวกูกินด้วยกินด้วย
ผมรู้แล้วพี่พีทกินด้วยผม ผมสั่งเอาสั่งเอาเผื่อพี่พีทครับ
ผมไม่ถามกูเลย
เออ
วันนี้ผมสรุปเลยให้อย่างหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกินเยอะ
คิดอยู่
ก็เยอะประมาณหนึ่งแหละแต่ถ้ามันไม่อร่อยมันก็กินอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกัน
เออใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่นี่ผมไม่ได้อวยร้านนะ
ใช่ใช่
ร้านไม่ได้จ้างผมนะ
อืม
อืม
มันต้องแย่มากจริงผมถึงจะกินไม่ได้นะเพราะปกติลิ้นผมนี่ค่อนข้างแบบกินได้ทุกอย่าง
อืม มีปัญหา มันมันก็ต้องแย่จริงๆใช่ไหม
<laughs> แต่ว่า ใช่ใช่มันต้องแย่จริงๆแบบอาจจะบูดอย่างเงี้ย
โอ้ กูได้
ถ้ามึงกินของบูดด้วยมึงไม่กดหรอ
กูได้กินกูได้กินกูไม่กินเลย
ไม่ต้องแย่คนทั่วไปก็ไม่กินของบูดอะ
แย่เลยเออ
ผมอยากจะให้คนดูได้รู้ว่าเฮ้ยนักกินของสามรุ่นเป็นยังไงก็คือว่าเออตั้งแต่รุ่นพี่ที่ผมมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมีผมเนี่ยเออจะมีรุ่นอย่างพี่ฮัทมาก่อนนะแล้วก็มาถึงรุ่นผมมานะครับจนรุ่นผมเนี่ยหมดไปแล้วจนรุ่นนี้จะเป็นอาจารย์ใหญ่
อ้าวจะตายแล้วเหรอ
รุ่นนี้อาจารย์ใหญ่
เอาจะหมดอ๋อโอเคโอเคนี่นี่เป็นอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมโอเค
แต่แต่ผมว่ามันเป็นอาจารย์แต่ยังไม่ยังไม่ถึงใหญ่
โอเค ยังยังไม่ใหญ่เออ
แล้วก็เป็นนักกินรุ่นเนี่ย
ผมกำลังเรียน
อ๋อ
ยังไม่จบ
ยังยัง ไม่แต่คือก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะจุดมุ่งหมายของนักกินนะครับมีอะไรไม่เยอะคือต้องการพิสูจน์ตัวเองแหละเขาไม่ได้ต้องการความหล่อความเท่
อืม
ไม่ใช่นะครับคือมันเป็นมันเป็นทางของเขาเขาเลยไปฝึกนะซึ่งจริงๆผมก็ฝากด้วยใครตอนนี้พี่ฮัทเขาไม่ได้ทำช่องอะไรมากเลยครับใครอยู่ปลวกแดงไปหาพี่ฮัทได้ที่ตลาดเลยนะเผื่อซื้อของเจอทักพี่ฮัทได้
ตลาดคลองกำ
คลองกำอืม
อ่าร้านติดกับพูดอะไรมาโลตัส
ไม่
เออ
มันได้พี่ทำไมไม่ได้
พูดได้ไหม
พูดได้ไหม
คำนี้ผม พูดได้ไหมผมมีในหัวเลยนะ
มัน
นึกตอนแรกตอนแรกตอนแรกนึกว่าอย่างอื่นแบบติดอย่างนั้นเลยกูคิดเลยกันเลยเออเอาเนี่ยไปหาคลองกำร้านติดโลตัสเจอพี่ฮัท
โอ้ ติดมาเลย พูดได้ไหม
อ่า
เข้าไปอุดหนุนพี่ฮัทกันได้ทักพี่ฮัทได้นี่คือระดับอาจารย์ผมที่ผมนับถือมากนะครับเขาคือแบบอย่างที่ดีของ
ได้ได้ได้ อืมโอ้โห
นักกินของทุกรุ่นนะครับฝากติดตามช่องแนทได้ใครอยากดูการกินโหดๆเนี่ยเข้าไปดูที่ แนทสโตนี่ไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่ได้คิดเองเลยไปเอาจากชื่อแนทสโตนี่มาแล้วไปเอาแนทสโตอ่ะแนทสโตนี่
กะกะว่าชื่อคล้ายๆกันแล้วเลยกดเข้าไปดู
คือ เผื่อเผื่อคนพิมพ์จากตัวเอ็มเป็นตัว
เออ
เอ็น ไงที่พิมพ์ผิดเอ้ยช่องอะไรวะอะไรอะไรสักหน่อย
เออเออ เออแน่แน่ตัว
มึง
เนียนเนียน
นี่
มีแผลนะ
เนียนเนียน
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ไม่อันนี้แต่อันนี้คือของจริงผมพูดแนทคือของจริงแล้วก็คือถ้าสำหรับตัวผมนะเขาคือเบอร์หนึ่งครับเบอร์เบอร์หนึ่งนะเราเรารู้กันเองอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรนะครับแล้วก็
เนี่ย
ฝากความหวังไว้กับรุ่นน้องนะครับที่แบบที่มันกำลังจะขึ้นมาไม่เอานะกินจนตายไม่เอานะมึง
ไม่ไม่ครับผมต้องให้พี่ไปก่อนให้ให้เกียรติพี่พี่ไปก่อน
เกือบดีแล้วอีกเดียวนิดเดียวเอาฝากด้วยฝากกันทุกคนด้วยนะแล้วก็นี่ร้านนี่ร้านหมูปูเนื้อติ่มซำอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกเลยแมคโครมาประมาณสักโลนึงแวะเข้ามาเขาเริ่มแต่สองร้อยเก้าสิบเก้ามีหลายราคาจนเนี่ยเซตที่ผมกินหกร้อยเก้าสิบเก้าเข้ามากินได้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรผมแต่ผมกินกันกองขนาดนี้เหมือนทัวร์จีนอย่างที่พูดนะครับก็ลองแวะมาโทษนะพี่
โอเคครับครับ
คือร้านพี่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่ง
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งมีวันหยุดไหม
หยุดวันพุธครับ
หยุดทุกวันพุธแวะมาได้นะเดี๋ยวผมผมถามนิดนึงพี่พี่เปิดร้านมากี่ปีแล้ว
หยุดวันพุธ
ที่ร้านใหม่นี้ประมาณมิถุนาปีที่แล้ว
ตรงนี้ฮะ อ๋อมิถุนาปีแล้วก็เกือบจะปีแล้วเดี๋ยวเทปนี้ลงอ่ะประมาณปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งเสียหายเยอะยังมีใครเสียหายอย่างวันนี้ไหมครับ
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเสียหาย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเสียหายหนักขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรเขาบอกแล้วว่าการที่เขาเปิดบุฟเฟ่เขารองรับดีนี่คือการดูแลลูกค้าที่ดีกับร้านบุฟเฟ่ที่ดีนะครับผมฝากร้านพี่เขาด้วยร้านหมูปูเนื้อนะฮะ
ติ่มอ่า
มาได้กาญจนาภิเษกเลยแมคโครประมาณโลนึงลองดูนะครับแวะมากินได้หยุดทุกวันพุธนะอย่าลืมนะฮะวันนี้ไปก่อนฝากแนทด้วยฝากพี่ฮัทด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
นะครับผมวันนี้ไปนะฮะสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับผม